ตำบลวังพญาเดิมเป็นชุมชนเล็กๆ เรียกว่าปากะซาเม ซึ่งมีผู้อาศัยไม่มากนัก มีอาชีพทำนาเป็นหลัก แต่ในปัจจุบันได้มีการทำสวนยางพารา และสวนผลไม้ต่างๆ มีการทำนาปีละครั้ง ในเวลาต่อมาเจ้าเมืองโกตาบารูได้ใช้พื้นที่ในชุมชนแห่งนี้ในการปลูกข้าวเป็นจำนวนมาก เปรียบเสมือนเป็นดินแดนอู่ข้าวของเจ้าเมือง จึงเรียกว่าวังพญา ต่อมาชุมชนได้มีการพัฒนา มีความเจริญขึ้น ในปัจจุบันตำบลวังพญามีทั้งหมด 7 หมู่บ้าน เมื่อปีพุทธศักราช 2543 แม่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลวังพญา ได้รวมตัวและจัดกลุ่มกัน ซึ่งมีชื่อว่า กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสันติภาพวังพญา ตั้งอยู่ 119 หมู่ที่ 2 ตำบลวังพญา อำเภอรามัน จังหวัดยะลา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ขอสวัสดีนักศึกษาทุกท่าน ดิฉันชื่อนางรอบียะห์ ยะลิมา เป็นประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสันติภาพวังพญากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสันติภาพวังพญาตั้งอยู่ที่119หมู่2ตำบลวังพญาอำเภอรามันจังหวัดยะลา แล้วก็ความเป็นมาของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสันติภาพวังพญากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสันติภาพวังพญา ได้เริ่มเรามีสมาชิก15คนเราทำขนมแต่ขายในชุมชนก็ขายไม่ค่อยได้ก็เลยเรามาร่วมกลุ่มกันแก้ปัญหาว่าเราจะทำอะไรต่อ ทีนี้เราเห็นว่าบ้านเรามีเตยเราประกอบกับเรามีภูมิปัญญาอยู่แล้วเกี่ยวกับการจัดสรรใบเตยช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ว่าเจ้าหน้าที่เกษตรเข้ามาดูแลด้วยก็เลยได้ปรึกษากับหน่วยงานว่าเราจะทำอะไรต่อจากนั้นเราก็ได้ปรึกษาได้ประชุมกันก็เห็นว่าเตยเราน่าจะเอาเตยมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเพราะว่าเรามีภูมิปัญญาอยู่แล้วบรรพบุรุษของเราก็สานเตยอยู่แล้วทำเสื่อทำที่ใส่ข้าวสารหลายๆอย่างค่ะ จากนั้นเราก็มาร่วมกลุ่มกันจาก15ก็มาเป็น30เราก็ได้จดทะเบียนกลุ่มเป็นกลุ่มเมื่อวันที่14มีนา2514โดย ชื่อว่ากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสันติภาพวังพญาค่ะ จากการที่ว่าเรามาทำผลิตภัณฑ์เตยก็ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าที่อยู่ในชุมชนผลิตภัณฑ์ที่เราทำจากชุมชนจาก15คนเป็น30คนค่ะ ข้อดีที่ว่าเรามีกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้านนี้สามารถทำให้เรามีรายได้ มีความสามัคคีในชุมชน แล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัว แล้วก็ เรา รู้จักนำภูมิปัญญามาใช้ แล้วก็นำ วัสดุที่มีอยู่ท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สร้างมูลค่าสร้างรายได้ แล้วก็ของดีหลาย ๆ อย่างเราสามารถไปเปิดหูเปิดตาข้างนอก จากการที่ว่าเราไม่เป็นกลุ่มแม่บ้าน เราไม่มีโอกาสที่เราจะไปข้างนอกได้ เราไม่มีโอกาสที่สามารถจะพูดคุยจะพบปะกับหน่วยงานต่างๆ ถ้ามีหน่วย แม่บ้านคำว่าแม่บ้านนี้เรามีหลาย ๆ อย่างข้อดีของโย ถ้าเรารวมกลุ่มแล้ว เราทำเถอะกลุ่มให้เราของเรามีความยั่งยืน เมื่อเรามีกลุ่มแล้วหน่วยงานทุกหน่วยงานจะเข้ามาหาเราเองเราโดยที่เราไม่ต้องไปหา ทำให้เรามีหลาย ๆ อย่างที่พร้อมที่จะ เกี่ยวกับกลุ่มแล้วก็ ของชุมชนเราก็สามารถช่วยเหลือได้ แล้วตอนนี้ก็ อนาคตของเราเราเป้าหมายของเราเราจะทำผลิตภัณฑ์เพื่อส่งขายจะนอกด้วยค่ะ อันนี้แหละที่ว่าถ้าเราไม่มีกลุ่มแม่บ้าน ไม่มีการร่วมกลุ่มแบบนี้ เราไม่มีโอกาสในด้านต่างๆ ถ้ากลุ่มมีกลุ่มแล้วอยากจะขอให้กลุ่มอื่น ๆ ที่มีอยู่แล้ว ดูแลรักษากลุ่มให้ดี แล้วก็ทำ อย่าคิดว่าเมื่องบประมาณมาเราจะทำเมื่องบประมาณไปเราก็ไม่ทำเราไม่ต้องรองบประมาณเมื่อเราทำมาแล้ว งบประมาณก็จะมาหาเราเองค่ะ อันนี้แหละเป็นข้อดีของแม่บ้านค่ะ
ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ทำมาจากใบเตยหนาม โดยผลิตออกมาในรูปแบบที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารูปแบบต่างๆ รวมถึงกล่องอเนกประสงค์ นอกจากนี้ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสันติภาพวังพญา ยังได้รับรางวัลอีกมากมาย